หลายได้ดิคนคือหลายแท้ บ่เคยเบิ่งบ่ครับนี่ <laughs> ครับสวัสดีนะครับพวกเราบกน้ำอากาศครับผม ถือว่าเป็นวงน้องใหม่เลยแหละ ตะกี้คือสามเผ่านะ เข้ามาอยู่ในเมืองปีแรกนะฮะเป็นวงน้องใหม่ครับผม ไหนขอเสียงคุณมาจากสามเผ่าหน่อยเร็ว โอ้ บันนอก
สวัสดี เอาคือดังเนี่ย
เฮ้ยดังแล้ว พร้อมหรือยังครับ ดูอุปกรณ์เขาซะก่อน มีกล่องผมด้วยมีกล่องผมด้วย แล้ว มือกีตาร์เรานี่เป็น พวกบ้าเอฟเฟกต์นะฮะ โอเคครับรอสุดหล่อครับพี่โซ่ครับ
ดิโซ
เร็วๆดู
ดิโซช้านะครับ
ครับผม
อาจารย์มองอยู่นะครับ
หลายๆคนก็จะรู้จักวงของพวกเราไปแล้วปีที่แล้วนะครับพวกเราไม่ได้เล่นเวทีนี้นะฮะ พวกเราเล่นเวทีครุศาสตร์ครับผมปีที่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ พอมันค่ำไงอยู่สามเท้าไกล
นามันค่ำนะฮะกับสามเท้าไม่ทันนะฮะเวทีปีนี้เลยมาแก้ตัวครับผม ลองมาเล่นใหม่
ๆใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับผม ลุกขึ้นเต้นได้นะฮะ ขอเสียงราชภัฏหน่อยแล้ว สองมืออยู่ไหนสองมือ สวยงามครับผม ข้างหลังว่าไงข้างหลัง โอเค เพลงที่พวกเราเล่นนะฮะ คนเขาไม่ค่อยฟังนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้มือกีตาร์หน่อยครับ ฉันเฝ้ารอ ขอเสียงปรบมือให้มือเบสหน่อยครับผม รับเรื่องนะฮะ ครับผมบกน้ำอากาศครับผม ข้างหลังครับตัวบกน้ำอากาศครับผม สวัสดีครับผมบาสบกน้ำอากาศครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วย พร้อมมาเลย ด้านนี้ว่าไงด้านนี้ส่งเสียงมาแล้ว ข้างหลังข้างหลัง สุดท้ายแล้ว สุดท้ายสุดท้าย ใครร้องได้ช่วยกันเลย อยากมีคนร้องได้นะครับ ลุกขึ้นกระโดดได้นะครับผม จบลงไปแล้วนะฮะ เพลงแรกของพวกเรา วันนี้เราจะไม่เล่นเพลงช้านะครับผม ใครอยากร่วมสนุกกับพวกเราครับผมด้านหลังครับด้านหน้ายังว่างครับผม มือ สุดยอด
เบรก
เรา ร้องได้ช่วยกันนะ กี่วันแล้ว ที่ฉันนั้นคุยกับเขา ที่ฉันนั้นมองหน้าเขา คุยในเรื่องเก่า ว่าบอกเลยนะ ใจฉันฉันแสนจะรัก ฉันรอด้วยความศรัทธา แต่เมื่อไม่เท่าไหร่ รออย่างนี้รออย่างนี้รอสักกี่ครั้งฉันรออย่างนี้รอกี่ครั้งและรออย่างนี้ไปจนถึงเมื่อไรยังคงต้องรอที่รักของเรามันก็รักเราไม่ได้มีแค่เธอกับฉันรักเราไม่ได้มีแค่ในความฝันรักเราไม่ได้มีแค่รักก็พอ และทุกวันที่ทำมันจะมีความหมายรักกันไม่ได้มองแค่วันสุดท้ายรักเรา รักเรา ช่วยกันปรบมือเลยนะครับ เจอกันครับผม โอเค ไม่ได้รักเธอสุดหัวใจ แต่ความคิดมันหยุดไม่ได้ ฉันคิดถึงวันสุดท้าย รอจนถึงเมื่อไร รอไปเพื่ออะไร รออีกนานแค่ไหน เราไม่ได้มีแค่เธอกับฉัน เราไม่ได้มีแค่ในความฝัน เราไม่ได้มีแค่รักก็พอ และทุกวันที่ทำมันต้องมีความหมายทุกวัน ว่าแค่วันสุดท้ายรักเรา รักเรา ท่อนนี้อยากให้ทุกคนร้องช่วยกันครับผม รอไปอย่างนี้ไปอย่างนี้รอสักกี่ครั้ง รออย่างนี้รออย่างนี้รอสักกี่ครั้ง รออย่างนี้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 รอ อย่างนี้รออย่างนี้ เราไม่ได้แค่ เธอกับฉัน เราไม่ได้มีแค่เพียงความฝันรักเราไม่ได้มีแค่รักก็พอ และทุกวันที่ทำมันจะมีความหมายรักกันไม่ได้มองแค่วันสุดท้ายรักเรา รักเรา เราไม่ได้มีแค่เธอกับฉันรักเราไม่ได้มีแค่เพียงความฝันรักเรา รักเรา แต่ทุกวันที่ทำมันจะมีความหมายรักกันไม่ได้มองแค่วันสุดท้ายรักเรา รักเรา สุดท้ายแล้ว ช่วยกันครับผม รักเราไม่ได้มีแค่เพียงแต่ฉัน รักเราไม่ได้มีแค่ รักเราไม่ได้มีเธอรัก ทุกวันที่เธอจะมีความหมาย รักเราไม่ได้มีแค่วันสุดท้าย รักเรา รักเรา รักเราไม่ได้มีแค่เธอกับฉัน รักเราไม่ได้มีแค่ให้กับใคร รักเราไม่ได้มีแค่
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับผม สุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกับพวกเราครับผม ขอเสียงคนอยากมีเวทมนต์หน่อยได้ไหมฮะ ถ้าหากว่าฉันมี เวทมนต์ จะเสกให้ฟ้าฝน จะเสกให้คืนนี้สว่าง ไปด้วยมนต์ดาวขอเสียงดังหน่อยดังหน่อย หากว่าฉันมี เวทมนต์ จะเสกให้รถยนต์ พาเธอขึ้นไปบนท้องฟ้าไกล ไปนั่งมองพระจันทร์ อยากอยู่เวลาไว้ แค่นั้น อยากให้ฉันและเธอที่กันอาจไปวันอะไรที่นั้นอยากได้อยาก ให้คืนนี้ พาผม ร้องกับผมช่วยกันเร็ว ก็ว่าความจริงไม่มี ใจใด ทำให้เธอไม่สนใจ ให้เธอบอกรักเธอไป แค่เพียงเท่านั้น ช่วยกันนะ และหากว่าฉันมี เวทมนต์ จะเสกให้ฟ้าฝนสิ่งใด ทุกอย่าง จะเสกให้เธอได้รับรู้บ้าง ว่ารักเธอแค่ไหน อยากไว้ แค่นั้น อยากให้ฉันและเธอเพียงกันเป็นฝันอะไรที่มันแค่เพียงไม่อยาก ให้คืนนี้ พลาดพบ ความจริงไม่มีใจใดที่ทำให้เธอไม่สนใจ บอกรักเธอไป แค่เพียง หรือจะมีเพียงแค่เพียงมนตราที่ทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจให้ฉันรัก คนในฝัน ที่
ขอเสียงปรบมือให้น้องโอมบกน้ำอากาศหน่อยครับผม รบกวนทุกคนครับผม ส่งเสียงดังๆด้วยกัน
ว้าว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  yeah yeah ว้าว yeah
สวยงามครับผม วันนี้รู้สึกดีใจนะฮะ เหนื่อยด้วย ตอนสุดท้ายนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันครับผม มา
ตกลงความจริงไม่มีใจใด ที่ทำให้เธอไม่สนใจได้แต่บอกรักเธอในฝัน แค่เพียง หรือจะมีเพียงแค่เพียงมนตราที่ทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจให้เธอมารัก คนในฝัน ที่ความ หรือจะมีเพียงแค่เพียงมนตราที่ทำให้เธอ เปลี่ยนหัวใจ ให้เธอเปิดไป คนไม่ไป ที่
วันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติมารับฟังพวกเราบกน้ำอากาศครับผม พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับอาคารหน้าครุศาสตร์ครับผม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ